ฮอร์โมนในร่างกายของผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยครับมีความแตกต่างกันครับผมต้องบอกเลยว่าคุณอย่าได้กลัวครับผู้หญิงต่อให้เล่นเวทให้เป็นให้ตายยังไงก็ล่ำได้ยากเหลือเกินครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับนี่คือ Formula X ครับเป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผมถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับบอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาช่วยคลายข้อสงสัยและก็มาล้มล้างความเชื่อของสาวๆหลายๆคนนะครับที่กลัวเรื่องของการฝึกเวทเทรนนิ่งครับหลายคนครับไม่กล้าแตะเวทเลยครับบางคนไม่กล้ายกหนักครับบางคนไม่กล้าฝึกใช้แรงต้านเพราะกลัวจะกล้ามล่ำเพราะกลัวจะกล้ามใหญ่กลัวจะแบบดูไม่สวยงามหลายๆอย่างครับผมนะครับปัญหาเหล่านี้ครับมีตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันและผมเชื่อว่าอนาคตก็ยังคงเป็นอยู่ครับแต่อย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาบอกถึงสาเหตุหลักๆเลยครับว่าทำไมผู้หญิงไม่ควรที่จะต้องกลัวการฝึกเวทเทรนนิ่งครับเพราะว่ากล้ามของคุณเนี่ยนะครับมันโตได้โคตรจะยากเลยแต่ในความโตยากนั้นนะฮะมันมีประโยชน์ซ่อนเร้นอยู่ซึ่งมันคืออะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อมูลกันเลยดีกว่าครับผม ก็ต้องบอกงี้นะครับว่าการฝึกเวทเทรนนิ่งครับมีประโยชน์ต่อมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ครับถ้าไม่พูดถึงเรื่องของความสวยงามของกล้ามเนื้อหรือว่าสรีระของเราครับมันช่วยเกี่ยวเรื่องของการที่ทำให้โครงสร้างของเรายังคงมีความแข็งแรงอยู่เรายังคงเดินเหินได้นะผมถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะขึ้นมากแค่ไหนก็ตามครับป้องกันการล้มในตอนที่เราเข้าสู่ความเป็นผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ช่วยให้ตัวของน้ำตาลในเลือดของเรามีความเป็นปกตินะครับช่วยให้สุขภาพของเรายังคงดีอยู่โดยที่เราจะห่างไกลจากการเป็นโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจต่างๆนานาครับการฝึกเวทเทรนนิ่งมีความสำคัญกับเราในทุกๆแง่มุมของชีวิตครับแต่สาวๆกลับมองข้ามการฝึกเวทแล้วก็กลัวการฝึกเวทด้วยครับด้วยสาเหตุหลักๆเลยครับคือกลัวแบบโอ้โหจะกล้ามล่ำเหมือนผู้ชายหรือว่าบางทีก็ไปเห็นในอินเทอร์เน็ตครับไปเห็นใน Facebook ไปเห็นในเพจต่างๆครับที่ผู้หญิงเนี่ยมีกล้ามล่ำๆเต็มๆแน่นๆนะครับผมแล้วก็กลัวว่าจะเป็นเหมือนเขานะครับผมจะบอกอะไรให้ว่าการที่ผู้หญิงเนี่ยนะครับจะกล้ามใหญ่ขึ้นมาได้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่ยกเวทนะแต่มันคือเรื่องของฮอร์โมนด้วยครับโดยที่วันนี้ผมมีงานวิจัยเด็ดๆนะครับผมมันนำเสนอครับผมโดยในงานวิจัยแรกครับเป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Medicine and Science in Sports and Exercise ครับถูกตีพิมพ์ตั้งแต่เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ มาแล้วนะครับโดยใครค้นพบว่าผู้ชายนะครับจะมีการเพิ่มขึ้นของกล้ามเนื้อ มากกว่าผู้หญิงเกือบ สอง เท่าหลังจากการฝึก resistance training ก็คือการฝึกใช้แรงต้านเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลา ยี่สิบ สัปดาห์ครับคือในงานวิจัยนี้นะครับเขาสรุปว่าผู้ชายเนี่ยนะครับจะมีการเติบโตของกล้ามเนื้อมากกว่าของผู้หญิงครับผมถามว่ามากแค่ไหนนะครับในงานวิจัยเขาสรุปเอาไว้นะครับว่าในช่วง แปดถึงสิบสอง สัปดาห์แรกนะครับกล้ามเนื้อของผู้ชายนะครับจะมีการเติบโตขึ้น หนึ่ง กิโลจนถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับผมในช่วง time frame ประมาณ แปดถึงสิบสอง สัปดาห์นี้นะครับก็คือประมาณ สองถึงสาม เดือนครับในขณะที่ผู้หญิงนะครับผมฝึกในโปรแกรมเดียวกัน แล้วก็จะมีการได้รับในส่วนของ nutrition เนี่ยนะครับคล้ายๆกันนะครับผมการเติบโตของกล้ามเนื้อผู้หญิงครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก กิโลกรัมในช่วงเวลาในการฝึกเท่าๆกันนะครับต่างกันแบบก้าวกันแบบต่างกันลิบลับนะครับซึ่งเราไม่ควรกลัวครับแต่หลายคนบอกว่าโอ้โหโค้ชมันก็แค่งานวิจัยเดียวมันจะไปเชื่อถือได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในงานวิจัยที่สองครับผมเป็นงานวิจัยของ American Journal of Physiology ครับผมครับชี้ชัดเอาไว้ว่า ผู้ชายนะครับจะมีการตอบสนองและมีการสังเคราะห์โปรตีนในร่างกายที่สูงกว่าผู้หญิงนั่นเองครับสาเหตุหลักๆนะครับเกิดขึ้นจากตัวของฮอร์โมนในร่างกายของผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยครับมีความแตกต่างกันครับตัวของฮอร์โมนที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีนแล้วก็การสร้างกล้ามเนื้อครับก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือว่าตัวของฮอร์โมนเพศชายนั่นเองครับโดยที่ปริมาณของการสร้างฮอร์โมนเพศชายของผู้ชายครับจะสูงกว่าของผู้หญิง สิบถึงยี่สิบ เท่า มีความแตกต่างกันแบบลิบลับเลยครับผมครับดังนั้นครับอัตราของการสร้างกล้ามเนื้อของผู้ชายจะเร็วกว่าของผู้หญิงเนี่ยหลายเท่าตัวนะครับผู้หญิงเนี่ยครับผมการเติบโตของกล้ามเนื้อนะครับมันจะเชื่องช้าและก็อืดอาดมากเนื่องจากว่าตัวของฮอร์โมนเพศชายของผู้หญิงเนี่ยนะครับมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินครับมีเพียงแค่รักษาไว้เพื่อความ balance ของร่างกายของเขาเท่านั้นเองแป๊บนึงครับทุกคนครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผมนี่เลยครับ HomeFit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง HomeFit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง HomeFit ทู ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง HomeFit ทู ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับและในอีกงานวิจัยหนึ่งครับผมเป็นงานวิจัยของ Journal of Applied Physiology ครับโดยดรแบมแมนและก็คณะของเขาครับอันนี้คือถูกตีพิมพ์เมื่อปี สองพันสาม ครับโดยในงานวิจัยครับผมค้นพบว่าในร่างกายของผู้ชายนะครับจะมีปริมาณของกล้ามเนื้อ type ทู muscle fiber นะครับอยู่เยอะกว่านะครับผมซึ่งตัวของกล้ามเนื้อ type ทู muscle fiber ตรงนี้นะครับเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการออกแรงนะครับผมเป็นกล้ามเนื้อที่แบบพอเวลามันมีการถูกกระตุ้นแล้วจะมีการเติบโตในปริมาณที่สูงมากๆนะครับในขณะที่ผู้หญิงจะมีปริมาณของกล้ามเนื้อนี้น้อยกว่าอย่างมีนัยสำคัญครับจริงๆแล้วในร่างกายของผู้หญิงครับจะมี ตัวของกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า type วัน muscle fiber ก็คือกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับเรื่องของความทนทานเนี่ยมากกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูในตัวของ anatomy ของกล้ามเนื้อครับผมกล้ามเนื้อ type วัน muscle fiber จะมีขนาดเล็กกว่าตัวของกล้ามเนื้อ type ทู muscle fiber นั่นเองครับโดยสรุปนะครับผมถ้าเกิดว่าเราดูเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของการเติบโตของกล้ามเนื้อของผู้ชายและก็ผู้หญิงครับตัวของผู้หญิงเนี่ยนะครับผมจะมีอัตราของการเติบโตของกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับอยู่ที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน time frame ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ สัปดาห์นะครับในขณะที่ของผู้ชายครับจะอยู่ที่ สามสิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าคนทั้งสองคนนี้นะผมชายและหญิงเนี่ยนะครับมีการฝึก weight training ในโปรแกรมเดียวกันนะครับดังนั้นโดยบทสรุปแล้วครับการเติบโตของกล้ามเนื้อผู้ชายนะครับผมจะโตได้เร็วกว่าของผู้หญิงเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่าโดยเฉลี่ยครับเพราะฉะนั้นนะครับพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าใครนะครับที่ยังกลัวการฝึกเวทสำหรับผู้หญิงนะครับผมผมต้องบอกเลยว่าคุณอย่าได้กลัวครับเพราะเอฟเฟกต์หรือว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณจากการฝึกกล้ามเนื้อครับไม่ใช่เรื่องของขนาดของกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นแต่กลับเป็นคุณภาพของกล้ามเนื้อของคุณมากกว่าครับตัวของ density หรือว่าความแน่นของกล้ามเนื้อจะเพิ่มมากขึ้นครับผมโดยที่คุณไม่ต้องกลัวในเรื่องของขนาดครับเพราะว่าในงานวิจัยค้นพบว่าระดับของ cross sectional area หรือว่าตัวของพื้นที่หน้าตัดของกล้ามเนื้อของผู้หญิงนะครับมันโตช้ามากๆโตช้ากว่าของผู้ชายนะครับ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่านะครับผมไม่ต้องกลัวเลยนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคือตัวของกล้ามเนื้อของคุณมันจะมีความแน่นตัวเพิ่มมากขึ้นสองคือปริมาณของสิ่งที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียคือเตาเผาพลังงานในตัวของกล้ามเนื้อจะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นและจะทำงานได้ดีขึ้นซึ่งถ้าเกิดว่าปริมาณของไมโตคอนเดรียในกล้ามเนื้อของเรามันถูกพัฒนาขึ้นแปลว่าระบบเผาผลาญของเรามันจะเร็วมากขึ้นและเมื่อระบบเผาผลาญของเราเร็วมากขึ้นนะครับการใช้สารอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวของแป้งหรือว่าตัวของไขมันก็ตามครับผมจะมีการถูกใช้เยอะขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญสำหรับผู้หญิงนั่นเองครับและสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงครับผมเวลาที่เราฝึกเวทเทรนนิ่งไปเป็นระยะเวลาสักพักใหญ่ๆครับสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ใช่การเพิ่มขึ้นของขนาดของกล้ามเนื้อนะครับแต่จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าภาวะ tight and tone ก็คือมันจะมีความแน่นความกระชับเกิดขึ้นในตัวของกล้ามเนื้อของคุณนั่นเองและคุณจะมีระบบเผาผลาญที่เร็วมากขึ้นจากการฝึกเวทเทรนนิ่งของคุณครับ เพราะฉะนั้นครับสรุปตรงนี้นะครับว่าผู้หญิงครับถ้าเกิดว่าอยากจะกล้ามใหญ่ครับผมปัจจัยเดียวที่ทำให้เขากล้ามใหญ่ขึ้นมาได้นั่นคือตัวของฮอร์โมนเพศชายนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะกล้ามใหญ่ครับง่ายๆเลยครับก็ไปหาอนาว่าวินสตรออะไรพวกนี้มากินซะนะครับบอกชื่อยาเลยแล้วกันนะครับคุณจะได้แบบได้กล้ามใหญ่สมใจนะครับแต่กินเยอะมากไปก็ไม่ดีนะครับเสียงแตกและมันเป็น irreversible effect นะครับก็คือถ้าเกิดคุณเสียงแตกแล้ว คุณจะย้อนกลับมาที่เดิมมีเสียงเดิมไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องแลกนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะใช้ฮอร์โมนครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความ tight and tone ไม่ได้ต้องการขนาดของกล้ามเนื้อครับยกไปเถอะ weight น่ะยกกันจนหูดับตับไหม้ยังไงก็ตามครับคุณไม่มีทางกล้ามใหญ่แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าคุณยก weight แล้วคุณน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นกล้ามใหญ่ขึ้นลองย้อนกลับไปดูที่ตัวของอาหารของคุณครับว่าคุณกินอาหารมากเกินไปหรือเปล่ากินแป้งมากเกินไปหรือเปล่ายังคงกินน้ำตาลอยู่หรือเปล่าครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วครับผมผู้หญิงแขนใหญ่ขึ้นขาใหญ่ขึ้นไม่ใช่เพราะกล้ามแต่กลับเป็นไขมันซะมากกว่านะผมขอให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าการเล่นเวทไม่ได้ทำให้คุณกล้ามใหญ่ยักษ์เหมือนผู้ชายนะครับผมแต่ว่ามันจะทำให้คุณมีความกระชับแน่นและระบบเผาผลาญเร็วขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวของคุณใหญ่ขึ้นครับลองไปวัด body fat ดูแล้วคุณก็จะรู้ว่าที่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันคือกล้ามหรือว่าตัวของไขมันกันแน่ครับผมนะครับอย่างนี้ก็อยากจะฝากไว้ครับสำหรับสาวๆที่กลัวการฝึกเวทครับอย่าได้กลัวครับผมมันสร้างคุณภาพให้กับสรีระของคุณแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นแล้วก็แล้วมันทำให้ตัวของสุขภาพของคุณเนี่ยนะครับดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ